เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่ดีสุดทำคะแนนดีสุดในแบบนี้แล้วนะรอบนี้นะครับถ้าเป็นทีแบบนี้นะเลีงไปก่อนนะครับเนี่ยครับผมดึงกระที0.8วิได้แล้วก็ปุ๊บเลยนะครับ โคโลมิสกิหายไปแป๊บหนึ่งเฮ้ยลืมใช่ไหมเหรอขอบใจอะโคโครโรบัฟก่อน,นรเราต้องบัฟโคโครโรก่อนนะครับผมแล้วค่อยกดสกิลพวกนี้ อ๋อแต่ไม่เกี่ยวนี่หว่าโคโรไม่ได้บัฟไอ้นี่โจมตีอยู่แล้วนี่หว่าแค่คิวอย่างเดียวอ่ะ,ออะอรอจะหนีไปไหนจ้า

จะหายตัวในทีตอนวิานาทีที่6นะครับก่อนมันจะเปลี่ยน e เป็นขอดไม้ครับผมเหมือนมันจะดีบัฟตัวเองครับผมมีลูกศรน้ำเงินด้วยนะครับอืม เอาจริงผมไม่ค่อยจะสนใจเด็ันสกิลของมิสกิเท่าไหร่ด้วยเดี๋ยวว่าว่ามาสังเกตมากกว่านตอนเนี้ยตัวของธรรมกิเข้ามาแล้วนะครับผมดังนั้นเวลามันจะเพี้ยนขึ้นแล้วนะเวลาธรมาธรมกิถ้าเอารามกิเข้ามาในปาร์ตี้เนี่ยทุกอย่างมันจะเพี้ยนเห็นไ,ไหมครับผมตอนเนี้ยอ่า อ้ยลืมใช่ไหมเขตกก่อนอ่โอา,าออโคคโรโมายืนข้างหน้าแล้วโคคโรจะยืนที่ศูนย์อาสี่สิบเจ็ดวินะค สวัสดีครับพึ่งมาครับผมสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับรอ,อดูกลางฟิวนิดหนึ่งนะครับ

ก็โอเคนะครับผมมาโขโตไม่โดนแบกรับมากเกินไปนะถ้าเอาตัวของโคโคโรซัมอ่าโคโคโรมาช่วยนะครับนะคะแนนอยู่ที่6กแสนเจ็ดนะครับผมก็ถือว่ากําลังดีนะใช้อ้างอิงได้นะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดข้อดีถ้าเกิดเราโจจิต้ามาเนี่ยจุนมันจะฮิวได้ไงเพราะว่าจุนฮิวแต่ข้างหน้าใช่ไหม อันนี้เข้าใจเพราะอาริาสานเป็นจะอยู่ขหลังจุนฮิวไม่ถึงนะครับแต่ถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ยจุนฮิวได้นะ<ป>จุนมาคโตซาเลนนะครับผมทะดูสองพี่ ไล่ทีวีทีห้าสิบสองน,นะครับรเอาอากิโนะมาแทนอีซายังไม่ได้เลยอากิโนะตบไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับอ่า

ตัวถ้าเกิดเราตัวของจีตามาเนี่ยจูนมันจะฮิวถึงแล้วเราก็สามารถจะลุยได้ครับจีตาคุณแมวอาใช่ครับอ้าวกดผิดต้องมาโขโตก่อนช่างมันเถอะ โอเคนะครับน่ก็โอเคนะครับประมาณนี้